แปลกใจจังเลยฮะฉันขอยอมรับ แต่ก็นะ ดูเหมือนแกจะถึงขีดจำกัดแล้วสินะ
คุณก็เห็นนี่ว่าผมยังยืนอยู่นะ
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะยืนนานสักแค่ไหนแต่ก็รู้สึกผิดที่ต้องสู้กับคนที่ไม่ครบ32ส่วน
<laughs> นี่สุคุนะจะบอกอะไรให้นะผมไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งเหมือนที่ทุกคนมองกันหรอกนะแต่ผมน่าแข็งแกร่งเพราะว่าผมชื่อว่าโกโจยังไงล่ะ
แกจะทำอะไรได้โดยเบอร์ข้างเดียวให้หนุ่มน้อย
นี่ไม่ว่าคุณจะมี3คนหรือ6คน ผมขอตอบคุณแบบพิเศษเลยนะ ต่อให้คุณมี100คนก็ไม่คณามือผมหรอกนะ
เอาละตั้งท่าก่อน ย่า มา
จะเข้าแล้วนะ
เข้ามาเลย
เฮ้ยอาเชิบโอ้ย
ลุมมัน ลุมมันอยู่นี่ กระเทิบโอ้โห
นี่ไงเดินนี่หน่อยนะ
มีสโลโอ้โหโจกโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยยังช้าไปนะ
หลบดิจิตอล โอ้โหแล้วไปโดนกูโอ้โหปิวโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โห
อาจจะเฮ้ยไอ้งูเฮ้ยไม่เอาเอาไป
อันนี้ต้องสักทีรำคาญเอา
ยังไม่ถึงไหนนะเฮ้ยนี่
ใจนะ โอ้ย
นี่
โอ้ย
อ้าวมาต่อเลยนะเอ้ยชึบนี่
มาสู้กับผมดีกว่ามานี่มาไฟช็อตดีกว่ามาเอางู
มาเฮ้ย ดิจิทัลนะ นี่หลบ
ไปกลัวงูใช่ปะโอ้ยโอ้โหปิวอีกแล้ว
เตะ ทีนึง
ฉันก็อยากโดนนี่มาสิ
โดนอีกจะโดนอีกโอ้มีคนจะโดนไปเลยโอ้ย
อย่าเฮ้ย อยากโดนเหรอนี่โอ้ย
ฮึบ เฮ้ยนี่
เฮ้ย ขอโทษขอโทษโอ้ยปิว
ห ลบได้นี่เอาเตะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหปิวไก่ด้วยโอ้ยโอ้โห
ปิวไปนู่นเลย เฮ้ย
เยอะ
ฮึบนี่
มาสู้กับฉันดีกว่ามา นี่
สีแดงสีม่วงสีชมพูเอาไปหมดเลยไป
ท่านสุกุณะไปไหนแล้วเนี่ย
ปิวไปเมื่อกี้
เฮ้ย
ไม่ให้รอดไปหรอกนะ ไม่ให้รอดหรอกนะ
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยนี่ ใจเย็นสิเฮ้ยนี่แล้วก็ตามด้วยสีแดงเอาไป
โอ้ ย